เทพเจ้าจีนอย่างเทพ โชคลาภของเรานี่แตกดอกแรกได้มาแล้วนะครับ600นะครับผม ตึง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  โอ้ยแล้วมาอีก480ครับว่ะจังหวะค่อยๆมาชิงฉาบทัวร์ไม่ลงฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแหมได้ยินเสียงแบบนี้แน่นอนนะว่าเฮียนี่ก็ต้องมาเล่นเกมสล็อตออนไลน์กันนะครับกับวันนี้นะฮะเกม Cai Shen Wins นั่นเองนี่ครับผมมาวันนี้นี่เห็นเขาบอกว่าสายทาวล็อตใหม่นะซื้อ free spin นี่มีโอกาสแตกหนักถึง75เท่านะครับว่าไปแล้ววันนี้เฮียก็จะซื้อ free spin โชว์กันเลยกับรอบแรกครับ spin 3,000 กันนะฮะอ่ะพร้อมแล้วก็กดซื้อไปเลยฮะเพื่อนๆฮะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะแตก10แตกร้อยแตกพันแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านนะครับแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เฮียจะเอาแตกหมื่นนะครับผมเพื่อนๆแต่จะถึงแสนหรือเปล่าต้องมาดูกันครับแตกพันเราไม่เอานะครับเพราะวันนี้เราพกตังมาหลักหมื่นนะฮะจะเอาแค่หลักพันจะเอากำไรมาแค่หลักพันก็ ไม่ได้คอนเทนต์ไม่ปังวันนี้คอนเทนต์ต้องปังกันครับ มาดูกันว่าจะกลับไปกี่หมื่นนะฮะจะถึงครึ่งแสนหรือเปล่านะครับมีเฮียหวังครึ่งแสนมากเลยแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับมาดูกันว่าจะหมุนโอ้โหแล้วแตกเต็มข้อล้อเต็มแข้งตั้งแต่ดอกแรกครับผม 9,600 ครับไอ้เหี้ยกูซื้อไป 3,000 เองโหแล้วมึงแตกตั้งแต่หมุนแรกเลยครับโอ้โห นี่กูไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วมั้งเนี่ย เปิดมาขนาดนี้กูปิดคลิปได้เลยนะครับ <laughs> ให้ตายเหอะโอ้โห 3,600 ครับเมื่อกี้ครับโอ้โหแตกเต็มแบบล่อกันอะ ล่อเต็มข้อหน้ากระดานเลยครับผมโอ้โห แต่แตกแบบนี้ไม่ต้องอวยยศอวยชัยแล้วครับโอ้โห สะใจจริงๆครับ Cai Shen Wins ดอกนี้ฮะ แม่เทพเจ้าแห่งโชคลาภของผมฮะต้องมาดูกันว่าแตก หลัก 9,000 หรือแตกหลักเกือบหมื่นดีกว่าตีว่าหลักหมื่นแล้วกัน400 บาทเองตีว่าหลักหมื่นนี่ จะเงียบหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับแหม แล้วก็เงียบจริงเว้ยไอ้เหี้ยแล้วหมุนสปินเดียวแล้วก็เงียบไปจริงเว้ยแล้วก็ได้มาอีก96 บาทนะครับผมโอ้โห เอาหมดแล้วครับสปินสุดท้ายมาดูกัน มีปิดท้ายไหมอ่ะ ก็ดีถือว่าดีเลยนะแตกทีเดียวจบแล้วที่เหลือไม่ต้องลุ้นแล้วครับ <laughs> โอเคครับแหมแต่หลัก 9,000 นะฮะแน่นอนว่า ยังไม่เข้าถึงมือเฮียครับเราต้องเอาเพิ่มนะครับวันนี้จะมาหยุดแค่นี้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้คอนเทนต์นะ กดซื้อไปเลยครับจ่ายไปเลย 5,000 บาท มาดูกันจะได้ตั้งแต่สปินแรกหรือเปล่านะครับโอ้แล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหอย่างชอบเลยกูยังไม่ทันเตรียมตัวเลยกะว่าหมุนฟรีแรกนี่คือกะว่าน่าจะยังไม่เข้าครับแม่งเข้าเฉยเลยครับคือกะว่าเข้าแค่คอมโบอะไรเงี้ย ไปครับ เทพเจ้าจีนอย่างเทพ โชคลาภของเรานี่แตกดอกแรกได้มาแล้วนะครับ600นะครับผม ตึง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  โอ้ยแล้วมาอีก480ครับว่ะจังหวะค่อยๆมาชิงฉาบทัวร์ไม่ลงฮะ เจเจมา80นิดๆหน่อยๆครับ โอ้แล้วเหลือ4หมุนครับ ยังไงอุ้ยแล้วนี่ครับมาแล้วครับผม 2,160 ครับแล้วมาอีก 1,600 ครับผมดอกนี้ครับอุ้ยแล้วมาอีก160แล้ววายเข้าดอกนี้ครับรอหมุนลงมาตายอุ้ย 2,560 แล้วครับตอนนี้แล้วก็อุ้ยแตกอีก 8,600 ครับแล้ววายได้อีกครับดอกนี้ยังไงแต่วายอยู่ฝั่งขวาครับเสียดายครับโอ้โห โอ้โหเข้าแม่งกดซื้อ2รอบก็เฮง2รอบครับ free spin วันนี้ครับสุดยอดจริงฮะโอ้โห คุ้มกับเงินที่เสียไปจริงครับ นี่ครับผมซื้อมา 5,000 นะรอบนี้เพื่อนๆซื้อมา 5,000 นะครับ นี่เราหมุนไปนี่ยังไม่หยุดนี่ครับนี่เกิน 5,000 แล้วคือกำไรครับนี่ครับ 15,000 ครับเท่ากับว่ารอบนี้นี่กำไร 10,000 เลยนะครับผมรอบที่แล้วนี่กำไร 6,000 รอบนี้กำไร 10,000 ครับโอ้ แล้วเหลือ3หมุนครับ ยังมีแตกอีก 3,200 ครับโอ้โห ยังไม่หยุดแตกครับยังมาเรื่อยๆฮะ แม่กะเอาให้น็อกกันเลยทีเดียวครับแอนตาซินแบบนี้ไม่รับเย็บครับแตกแบบนี้ครับ แล้วเหลือ3หมุนครับต้องมาดูว่าจะได้อีกหรือเปล่าครับ นี่ถ้าได้อีกนี่คอผมหมดแล้วนะเสียงผมเนี่ย <laughs> โอเค สรุปรางวัลรวมไปเลยครับ 19,000 ครับโอ้โหกำไรคือ 14,000 นะรอบนี้โอ้เข้าจังหวะดีชิบหายเลยวันนี้ แม่ สุดยอดเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอดูเวลาก่อน เฮ้ยเวลามันยังอันนี้อยู่ขอลองเสี่ยงอีกสักรอบดูว่าจะเข้าหรือเปล่ารอบนี้ไป 6,000 บาทครับ นี่กำไร 20,000 ยังไม่พอครับเราเพิ่งเล่นไปนิดเดียวเองครับขอลองเข้าอีกรอบว่ารอบนี้นี่จะ ได้อีกหรือเปล่า <laughs> ถ้าได้อีกยอมเลยจริงๆซื้อหัวหมูไปถวายเลยครับ นี่เข้า2ซื้อ free spin 2รอบก็คือกำไร2รอบจริงฮะ โอ้ช่วงนี้เขาให้หนักให้จริง แล้วก็เราก็ถือว่าเป็นคนโชคดีที่ได้ในเปอร์เซ็นต์นั้นนะครับโอ้สุดยอดเลย มาดูกันหมุนกันครับเข้าดอกแรกมา190ครับ แล้วก็หมุนไปครับ อ่ะเข้ามาอีก190ฮะ อ่ะแล้วก็อุ้ยมาแตก 1,000 แล้วนะครับผมแล้วเข้าอีก768บาทครับอุ้ยแล้วยังแตกต่อเนื่องนะแล้ววายมาอีกครับดอกนี้วายเข้าจังๆไม่วายเข้า200ครับแม่หมดแล้วอุ้ยแล้วชิงฉาบทัวร์ลง 9,200 ครับโอ้โห ไอ้เฮียเล่นซื้อ free spin 3รอบแม่งได้3รอบจริงครับโอ้โหกูไม่สนดอกเมื่อกี้แล้วครับได้มา480โอ้โหปลาคาร์ฟลงแล้วโอ้โห มึงโอ้โหไอ้เหี้ยวันนี้ซื้อ free spin 3รอบแม่งลง3รอบเลยครับแม่งวันนี้คุ้มจัดครับ โอ้โห เมื่อกี้เราซื้อไป 6,000 เนี่ย ตอนนี้นี่คือ win การเข้า free spin คือ 13,000 แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เท่ากับว่ากำไรรอบนี้คือ 7,000 นะครับ โอ้โห กำไรรอบแรก 6,000 แล้วรอบ 24,000 ป่ะเอ้ยจำไม่ได้ว่ะแล้วรอบนี้อีก 7,000 โอ้โหของจริงว่ะ โอ้แล้วได้อีกมา190ครับเหลืออีก5หมุนครับอุ้ยแล้วยังได้อีกครับ 1,700 ครับ แล้วได้มาอีก380ครับโอ้ยังแตกต่อเนื่องฮะ โอ้วันนี้ของจริงว่ะ วันนี้มือขึ้นครับชิงฉาบทัวร์ลงมาอีก500ครับ อ่ะได้มาอีก800ครับโอ้โหยังไม่หยุดง่ายๆครับ ยังมีแตกแบบกระจัดกระจายมาอีกครับ เรามาหมุนดูหมุนสุดท้ายครับจะมีจังหวะแถมท้ายไหมฮะแถมท้ายมาอีก280ครับ โอเคครับผมโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงฮะโอ้โหซื้อ3รอบได้3รอบเลยครับ แม่วันนี้จริงๆเลย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะเฮียก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้ช่องเฮียเล้งด้วยแล้วกันนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้นะฮะชอบสไตล์การเล่นของเฮียก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกดสั่นกระดิ่งนี่ฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เฮียลงนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามชมกันนี้ครับผมช่วงนี้ free spin แจกหนักเหลือเกิน scatter ให้ดีมากๆเลยวันนี้นี่กด3รอบก็ได้ทั้ง3รอบครับแม่กำไรนี่กลับได้กลับมาประมาณ 32,000 นะครับผม เฮียไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายครับเพื่อนๆครับบ๊ายบาย